สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ พบกับเต้อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวของที่ใหญ่พอๆกับโต๊ะตัวนี้เลยนะครับผมก็คือ Xiaomi นะครับผมเป็น smart fan ก็คือเป็นพัดลมนั่นแหละ คือพูดง่ายๆว่าเป็น พัดลมนะครับผมก็ชื่อก็ตามนี้เลยคือ Mi Smart Standing Fan รุ่น หนึ่ง ซี นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมขอเกริ่นนิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมอะตั้งใจจะซื้อรุ่นที่เป็น หนึ่ง เอ็กซ์ ผมรู้แหละคือด้วยตัวเลขหรือว่ารุ่นเนี่ย หนึ่ง ซี เนี่ยมันเป็นรุ่นที่ค่อนข้างแบบเริ่มต้นนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าคือผมก็รู้สึกว่ามันมีข้อดีของมันอยู่นะรุ่น หนึ่ง ซี เนี่ยถึงมันจะเป็นรุ่นเริ่มต้นหรือว่าต่ำสุดก็จริงเนี่ยผมขอบอกนิดนึงว่ารีวิวเนี้ยไม่มีสคริปต์หรือว่าไม่มีอะไร เพราะว่าผมจะมาแกะกล่องแล้วก็ประกอบไปพร้อมกันเลยนะครับผมในการรีวิวครั้งนี้แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าสเปคมันเป็นยังไงแล้วทำไมผมถึงเลือกรุ่นนี้นะครับผมเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมก็หารีวิวรุ่นนี้ไม่ค่อยได้ผมไม่แน่ใจว่าตัวเนี้ยมันออกมานานหรือยังนะครับผมแต่ว่าตัวเนี้ยก็ที่ผมตัดสินใจซื้อเป็นรุ่น หนึ่ง ซี เนี่ยคือผมขอดูในแอป Mi Home กันเลยว่าแอป Mi Home เนี่ยมันมีรุ่นนี้อยู่ในแอปไหมเพราะว่าสินค้า Xiaomi ทั้งหมดของผมเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน global ทั้งหมดนะครับผมผมแนะนำว่าถ้าใครซื้ออุปกรณ์หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของ Xiaomi เนี่ยผมแนะนำว่าให้เลือกเป็นตัวใดตัวหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น global หรือจะเป็น China หรืออย่างเงี้ยเลือกตัวใดตัวหนึ่งไปเลยนะครับผมแต่ว่าเท่าที่ผมดูมาในอัปเดตล่าสุดของ Mi Home เนี่ย ถ้าสมมุติว่าผมซื้อรุ่น หนึ่ง ซี เนี่ยเป็นเวอร์ชัน China มา แต่ว่าใน global มีเหมือนกันรุ่นเดียวกัน มันสามารถที่จะเอาไปใช้เป็น global ได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอัปเดตเรื่องหนึ่งของ Mi Home นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้กับทุกอุปกรณ์นะครับ ใช้กับบางอุปกรณ์เท่านั้น ซึ่งพัดลมก็เป็นรุ่นหนึ่งที่สามารถที่จะใช้ข้ามเวอร์ชันกันได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันบ้างดีกว่าว่าในนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวแกะไปพร้อมๆกันเลย เอาจริงๆเรื่องของขนาดกล่องเนี่ยคือหลายๆคนผมเชื่อนะว่าด้วยพัดลมไซส์ใหญ่อะทำไมกล่องไซส์แค่นี้เองนั่นแหละ ผมว่ามันมีเหตุผลของมันอยู่เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าทำไมมันถึงกล่องเล็กได้ขนาดนี้ ตอนแรกผมกะจะไม่ทำรีวิวที่แบบมานั่งตรงหน้าแบบนี้นะ ผมกะว่าจะถ่ายแบบเป็นโต๊ะเป็นอะไรอย่างนี้เลย เพราะว่ารู้สึกว่าขนาดมันน่าจะใหญ่ แต่ว่าผิดคาดกล่องมันมาเล็กกว่าที่ผมคิดเอาไว้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของพัดลมนะครับ จริงๆพัดลมไซส์เนี้ย เอ่อ เท่าที่ผมจำได้เนี่ยน่าจะประมาณ สิบสาม นิ้วเนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะเล็ก แต่ว่าเมื่อเทียบกับการใช้งานหรือว่าแล้วแต่คนนะ ผมก็ไม่ได้มองว่าเจ้า สิบสาม นิ้วหรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นข้อจำกัดในการใช้งาน แต่ว่าของผมเอามาใช้ในห้องนอนแคบๆอะผมก็รู้สึกว่าแค่ไซส์ประมาณนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้ว แต่ว่าผมเชื่อว่าหลายๆบ้านเนี่ยใช้เป็นพัดลม สิบหก นิ้วเป็นตัวเริ่มต้นซะส่วนใหญ่ผมเข้าใจนะ แต่ก็นะผมรู้สึกว่าดีไซน์มันสวยด้วยแหละ ก็โอเคแหละ ด้วยราคาประมาณขนาดนี้ผมว่าโอเคละ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นฐานนะครับผม อย่างที่ผมบอกผมไม่ได้แกะ หรือว่าไม่ได้หารีวิวมาก่อน เพราะว่าผมบอกตรงนะว่าเจ้าพัดลมตัวเนี้ย อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่า หนึ่ง ซี อ่ะ หารีวิวไม่ค่อยจะได้เลย ส่วนใหญ่จะมีแต่ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอส อันนี้ก็จะ อันนี้ก็จะเป็นฐานนะครับผม ซึ่งฐานก็มีน้ำหนักประมาณหนึ่งนะครับผม แต่ว่าเป็นบอดี้พลาสติกทั้งหมดนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า ฐานเนี่ยน่าจะใช้ร่วมกับรุ่นอื่นนั่นแหละที่มันใช้กับรุ่นอื่นเพราะตรงเนี้ยน่าจะเป็นที่เสียบปลั๊กแต่ว่าสำหรับรุ่น หนึ่ง ซี เนี่ยตรงเนี้ยไม่ใช่ที่เสียบปลั๊กนะครับเขาก็จะมีฝาปิดเอาไว้ซึ่ง แกะไม่ได้นะครับผมก็ตามนั้นไม่ต้องไปแกะมันหรอกเนาะ แล้วก็ตามสเปคผมขอพูดสเปคนิดนึงเพราะว่ามันเขียนบอกอยู่ตามด้านล่างนี้เนาะถ้าเราเปิดพัดลมแรงสุดเนี่ยมันก็จะกินไฟประมาณสามสิบแปดวัตต์แล้วก็สามารถรองรับไฟได้สองร้อยยี่สิบโวลต์ก็คือใช้บ้านเราได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะย้ำคือเราจะรู้ได้ไงว่าสินค้าที่เราซื้อเป็นเวอร์ชัน global หรือเป็น China นะครับก็ดูที่บาร์โค้ดนะครับผมที่มันอยู่ในส่วนของกล่องอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีในส่วนของคำว่า เอส เค ยู เนี่ยมันจะลงท้ายด้วย จี แอล จี แอล คือ global นะครับแล้วก็ ซี เอ็น คือ China ส่วน ยู เอส ก็จะเป็น global เหมือนกันแต่ว่ามันก็จะเป็นเอ่อ global ที่รองรับไฟของ ยู เอส อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วถึงมันเป็น ยู เอส มันก็ใช้กับบ้านเราได้เหมือนกันนะก็ประมาณนี้สำหรับสเปคมันนะ คู่มือเดี๋ยวค่อยเปิดนะครับและนี่ก็คือส่วนของ แกนตัวเครื่องนะครับแล้วก็มอเตอร์นั่นเอง จะประมาณนี้โอเคนี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องการอยากจะรู้นะครับผมคือที่ผมอยากจะซื้อรุ่น หนึ่ง เอ็กซ์ เนี่ยมันเป็นเพราะเรื่องปุ่มข้างหลังตัวตัวพัดลมนี่แหละเท่าที่ผมอ่านข้อมูลมาตัว หนึ่ง เอ็กซ์ อ่ะมันจะมีสี่ปุ่มซึ่งตอนแรกผมไปดูรีวิวบางเจ้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า หนึ่ง ซี เนี่ยมันจะมีปุ่มใช้งานแค่ปุ่มเดียวก็คือเปิดปิดเครื่องในตัวเดียวแล้วก็เปลี่ยนระดับพัดลมแล้วก็สวิงอยู่ที่ด้านหลังซึ่งตัวนั้นผมไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนนะแต่ว่าพอมาแกะดูเจ้าตัว หนึ่ง ซี เนี่ยเราเห็นไปพร้อมๆมาเลยนะมันก็จะมีสี่ปุ่มอย่างที่ผมเห็นนี่ผมรู้สึกแฮปปี้นะเท่าที่ผมแกะมาแล้วก็ตัวเสาตัวเนี้ยเป็นเท่าที่ผมอ่านมามันเป็นอลูมิเนียมนะคือมันเป็นโลหะมันไม่ใช่พลาสติกนะถือว่าค่อนข้างจะทนเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าที่ผมซื้อ หนึ่ง ซี มาเนี่ยเหตุผลมันมีอยู่แค่ข้อเดียวนะคือเรื่องของฐานตัวเนี้ย มันสามารถที่จะใช้เป็นแบบโหมดตั้งโต๊ะก็ได้ก็คือพูดง่ายๆว่าเนี่ยเราสามารถใช้ด้วยความสูงขนาดนี้ก็ได้หรือเราจะต่อให้มันยาวขึ้นกว่านี้เพื่อเอาไปใช้บนพื้นก็ได้นี่แหละคือข้อได้เปรียบของเจ้า หนึ่ง ซี เลยแหละนี่คืออีกท่อนหนึ่งนะครับผมที่เราสามารถที่จะเอามาต่อให้มันสูงกว่านี้ได้และเหตุผลจริงๆที่ผมซื้อรุ่นนี้มาผมย้ำหลายรอบมากคือผมถ่ายรีวิวเนี่ยถ้าสมมติว่าผมใช้เป็นตัวต่อแบบเนี้ยตัวพัดลมมันสูงเกินผมต้องถ่ายในรูปแบบอื่นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่แหละคือเหตุผลที่ผมซื้อ หนึ่ง ซี มาเพราะว่ามันอยู่ในระยะที่แบบพอดีเฟรมกล้องอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าน่าโอเคนะแต่ข้อหนึ่งที่ผมอยากจะขอตินิดนึงแล้วตอนแรกผมไม่รู้จริงๆแต่ก็พอจะเดาได้ตั้งแต่แรกแล้วแหละคือเรื่องของตำแหน่งสายไฟนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเสียบปลั๊กมันต้องเสียบจากฐานด้านล่างถูกต้องไหมแต่ว่าตัวเนี้ยสายมันมาอยู่ด้านบนแบบนี้ผมรู้สึกว่าหนึ่งมันไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่บางทีเราอยากจะให้สายมันดูเรียบไปกับพื้นมากกว่าที่จะลอยแบบนี้แล้วก็เสียบแล้วก็ห้อยแบบนี้แต่โชคดีที่ว่ามันเป็นสายที่แบบว่าออกสีขาวๆสีเทาๆนิดนึงผมเลยรู้สึกว่ามันโอเคนะก็ถือว่าพอจะยอมรับตรงนี้กันได้นะครับผมว่าโอเคถึงมันจะเป็นปลั๊กไฟที่อยู่บนนี้แต่มันก็ยังแลกกับความดูดีของมัน ถือว่าให้อภัยได้นะผมผมผมถือว่าผมให้อภัยได้เลยแหละ ปุ่มบนเครื่องเนี่ยมีทั้งหมด สี่ ปุ่มด้วยกันก็โอเค โอเคกว่าที่ผมคิดเอาไว้เยอะเลยนะครับผม ตอนแรกผมคิดว่า หนึ่ง ซี เนี่ยมันน่าจะได้อะไรที่มันดูแบบ เกรดอาจจะลดลงกว่านี้หน่อยในรุ่นที่สูงกว่า แต่ก็ ไม่คิดว่ามันจะได้ประมาณนี้ ถือว่าค่อนข้างจะโอเค แล้วก็หาข้อมูลในการรีวิวค่อนข้างยากมากสำหรับเจ้าตัว หนึ่ง ซี นะ ถ้าเราใช้ตัวนี้ในการเชื่อมต่อปุ๊บ ตัวนี้ปุ๊บ แล้วเราก็หมุน มันสูงเกินนะครับผม ยังไงคุณผู้ชมไม่เห็น พัดลมแน่นอนนะครับผม ผมเลยเลือกเป็นรุ่น หนึ่ง ซี มา แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ หนึ่ง เอ็กซ์ ไม่มีของนะครับผมก็ค่อนข้างน่าเสียดายพอสมควร แต่ก็ไม่เป็นไร เราซื้อรุ่น หนึ่ง ซี มาแล้วเราก็ใช้งานนะครับผม เป็นพัดลม Xiaomi ตัวแรกที่ตอนแรกผมจำได้เลยว่าพัดลม Xiaomi ตัวแรกๆเนี่ยที่มันเข้ามาในประเทศไทยแรกๆราคาแพงมากๆ คือแบบว่า สามพัน สี่พัน เลยค่อนข้างแพงมาก แต่ปัจจุบันเนี้ยราคามันเอื้อมถึงแล้ว อย่างตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยผมซื้อมาในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่ร้านไทยซูเปอร์โฟนนะครับ ก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับสำหรับร้านไทยซูเปอร์โฟนนะก็ซื้อกันมาหลายชิ้นแล้วล่ะของนะครับผมทั้งกล้องบ้านผมที่มีทุกตัวเนี่ยผมซื้อจากไทยซูเปอร์โฟนหมดเลยนะครับผมถือว่าส่งเร็วมากๆ อันนี้ต้องเขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะ แต่ผมก็พูดไปตามความจริงว่ามันค่อนข้างจะ ส่งเร็ว ตอนแรกผมกะจะไม่อ่านคู่มือซะแล้ว พอมานั่งคิดไปคิดมา มันก็อาจจะยังมีบางส่วนที่สำคัญ เพราะว่ามันยังมีน็อตมีอะไรมา แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ประกอบไม่ยากนะครับผม ถ้าสมมติเราเลื่อนปุ๊บ มันก็เท่ากับว่าเป็นการปลดล็อกของเจ้าฝาตะแกรงอะไรประมาณนี้นะ วัสดุตัวนี้เป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ด้านหน้ามีสัญลักษณ์มีเจียนะครับผม ก็คือเป็น แอปมีโฮมนั่นแหละ ใบพัดนะครับผมเป็นใบพัดลักษณะที่เป็นเจ็ดใบนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าให้แรงลมที่ค่อนข้างจะแรงพอสมควรนะ แต่ผมจำสเปคไม่ได้แล้วว่าสเปคเขาได้ความแรงของมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่กว่านี้ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวเรามาประกอบตัวด้านล่างฐานกันก่อนนะครับผม สิ่งที่เขาให้มา ก็จะมี หกเหลี่ยมที่มีไขควงในตัวนะครับ ถือว่าออกแบบดีนะ คืออุปกรณ์ดูเหมือนจะยุ่งยาก แต่จริงๆแล้วมันมีมัน มันค่อนข้างประกอบง่ายพอๆกับพวกเฟอร์นิเจอร์ของอีเกียอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ตัวนี้น็อตนะครับผม ตัวนี้มันเป็นเกลียวหกเหลี่ยม เพราะฉะนั้นแล้วเดาไม่ยากอยู่ข้างล่างแน่นอน ถือว่าประกอบง่ายนะ คือเนี่ยแค่ไขแค่นี้เอง พอเอาพอตึงมือพอเผื่อเราจะเปลี่ยนเป็นขาแบบโต๊ะหรือว่าขาอะไรอย่างเงี้ยด้วยด้วยขนาดความสูงมันหรือฐานนะมันดูมั่นคงมากนะ ถือว่าโอเคมากเลย ถ้าใช้ตัวสูงวันนี้ผมก็คิดว่ามันไม่มีทางล้มแน่นอน ถ้าไม่ไปผลักมันหรือไปเล่นมันนะนะ แล้วก็มีส่วนประกอบของตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นด้านหลัง คือผมไม่ดูคู่มือแล้ว อ่ะโอเค ผมเจอจุดที่พอดีแล้ว ก็คือประมาณนี้ แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลย อืม ดีไซน์มันดูมินิมอลมาก คือมันดูแบบดูดีอะ คือมันดูง่ายๆ ดูแบบ ดูโอเคอะ ดูดิ คือสีสันมันก็โอเคแล้วนะ โอ้แต่อาจจะเลอะง่ายหน่อยแต่ไม่เป็นไรหรอก เชื่อว่าการออกแบบที่เขาทำออกมาเป็นสีขาวแบบนี้ผมเชื่อว่ามันมีเหตุผลของเขาแหละ หลายๆคนอาจจะมองว่าโอ๊ยมันเป็นของจีนของนู่นนี่นั่น แต่การที่มันทำด้วยสีสันแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันดูไม่ก้องแก๊งเลย มันดูดีมากๆ ถามว่าด้วยราคาพัดลมของมันเนี่ย มันอยู่ที่ราคา หนึ่งพัน กว่าบาท หลายๆคนบอกอุ้ยไปเอาพัดลมบ้านๆดีกว่า ใช่ แต่ว่าสำหรับใครที่เป็นสายเทคโนโลยีจริงๆอะนะ ผมรู้สึกว่าการซื้อพัดลมตัวหนึ่งในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทแบบเนี้ย ผมรู้สึกว่าผมไม่เสียดายตังค์เลยแม้แต่นิดเดียวนะ คืออย่างน้อยอ่ะมันเป็นพัดลมแบบ smart คือปกติเราใช้พัดลมมา สิบยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ใช้แต่แบบเดิมๆมาตลอดนะครับผม แล้วก็ สำหรับบางคนที่มีระบบ smart home หรือว่ามี Google Home หรืออะไรอย่างเงี้ย อย่างตัวผมเนี่ยใช้ Google Home แล้วก็มีอุปกรณ์ smart home ค่อนข้างจะเยอะอย่างเงี้ย ก็อยากที่จะลองมาใช้อะไรที่มันเป็น smart มากกว่าที่จะเป็นของปกติอะไรแบบนี้นะ ที่ผมเล็งอยู่ตั้งนานเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยใต้เนี้ยมันมีรูน็อตอยู่นะครับผมเพื่อล็อกกับฝาตัวหน้าเนี่ย คือพูดง่ายว่าเขาบังคับมาเลยว่าฝาหลังอ่ะมันจะต้อง อยู่แบบนี้ก็คือตัวใส่น็อตจะต้องอยู่ด้านล่างนะครับผมผมด้วยการที่ไม่อ่านคู่มือก็อย่างนี้แหละครับผมคู่มือมีไม่อ่านนะครับ ถ้าทุกอย่างลงล็อกแล้วเนี่ยโลโก้ Mijia หรือว่าโลโก้ Mi Home มันจะต้องตรงแบบนี้นะครับ แล้วก็ ประกอบน็อตมีมาให้หนึ่งตัวครบเลย เท่าที่ผมลองสังเกตมาเนี่ยทั้งที่ผมซื้อตัวกล้องของตัว Xiaomi เองเนี่ย เขาก็ให้อุปกรณ์กระจุกกระจิกแบบนี้มาค่อนข้างครบ คือเราไม่จำเป็นจะต้องพึ่งอุปกรณ์อย่างอื่น หรือเราไม่จำเป็นจะต้องมีไขควงก่อนที่จะประกอบเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้อย่างที่ผมบอกเนี่ยมันเป็นหกเหลี่ยมที่มีไขควงในตัวเลยนะ ขันพอตึงมือพอเนาะไม่ต้องแรงมากเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันแตกเพราะมันเป็นพลาสติกทั้งหมดเลย เสียบใช้งานครั้งแรกก็จะมีเสียงติ๊ดนะครับผมประมาณนี้ผมยังไม่เปิดละกันเดี๋ยวผมขอลองดูในแอปพลิเคชัน Mi Home ก่อนเนาะว่า โอเคไหมพอเข้าแอป Mi Home แล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวอุปกรณ์ของตัวเครื่องหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาจะ detect ได้เลยว่าเรามีอุปกรณ์ใหม่ในบ้านนี้นะครับผมเราเจอละพัดลมมีพัดลมตั้งโต๊ะพื้นอัจฉริยะ หนึ่ง ซี สอง สอง สาม หนึ่ง กดเข้าไปเลย Wi-Fi บ้านผมก็เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวทางแอป Mi Home เองหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะสลับ Wi-Fi เป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จัดการของเขาเองนะ แต่ด้วยความที่ว่าที่บ้านผมเนี่ยเราเตอร์เนี่ยมันเป็น เราเตอร์ของ Xiaomi อีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยมันก็เป็น ห้าจี กับ สองจุดสี่จี ในตัวเดียวกันเลย เพิ่มแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วเร็วมากๆเลย แล้วก็เพิ่มไปที่จริงๆของผมตั้งไว้เป็นห้องนอนเนาะตั้งชื่อพัดลมอัจฉริยะเป็น <laughs> ตั้งเป็น Mi Fan เลยอ่ะทำไมมีมี Mi Fan แล้วกัน turn off Mi Fan turn on Mi Fan อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถแชร์อุปกรณ์นี้ให้คนอื่นสามารถสั่งงานได้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่ใช้แบบนั้นเนาะในส่วนของแอปพลิเคชันตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่เห็นในรูปนี้เนาะตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิด ถ้ากดเปิดปุ๊บ ก็มีเสียงครับผม เมื่อกี้บังเอิญผมตกใจนิดหน่อยคือถ้าผมเปิดพัดลมเบอร์หนึ่งปุ๊บเนี่ยมันจะมีเสียงประมาณนี้เดี๋ยวผมต้องลองหาข้อมูลเดี๋ยวผมลองแก้ไขเพิ่มเติมดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราข้ามตรงนี้ไปก่อนผมรู้สึกว่าตรงนี้มันน่าจะแก้ไขได้น่าจะเป็นเรื่องของ ถามว่ามันไม่แน่นเหรอเดี๋ยวผมลองเช็คดูอีกทีว่ามันแน่นไม่แน่นนะน่าจะเป็นเกี่ยวกับไม่แน่นมากกว่า แล้วก็ในแอปพลิเคชันเนี่ยเราจะเห็นนะครับเราสามารถปรับระดับได้ สามระดับตรงนี้ระดับพัดลมนะคือเราสามารถปรับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามอะไรอย่างเงี้ยสำหรับพัดลมสิบสามนิ้วแล้วเนี่ยเท่าที่ผมลองฟังดูเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะเสียงเบานะไม่ได้แรงเลยแล้วก็เป็นใบพัดแบบเจ็ดใบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะลองเปิดแบบเบอร์สามแรงๆให้ดูนะว่าเสียงดังสุดมันประมาณไหน แล้วเราก็สามารถตั้งเวลาปิดเปิดเครื่องได้นะครับก็คือมีสองชั่วโมงสี่ชั่วโมงหกชั่วโมงแปดชั่วโมงนะครับแล้วก็ ประมาณนี้แต่จริงๆเราสามารถที่จะปรับถี่ๆได้แบบนี้เลยเห็นไหมคือเราสามารถที่จะเลื่อนเป็นนาทีของมันได้หรือกี่ชั่วโมงได้นี่ค่อนข้างจะโอเคเลยตัวบ่งชี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของไฟ แอล อี ดี นะครับผมก็คือเนี่ยตัวนี้จะมี ไฟรูป Wi-Fi สีฟ้าแล้วก็มีไฟ เบอร์หนึ่ง สอง สามนะครับก็จะไฟสีประมาณนี้แล้วถ้าเรากดปิดปุ๊บ มันก็จะเป็นการปิดไฟนะครับแล้วก็เสียงแจ้งเตือนเราสามารถปิดได้ด้วยนะครับก็กดปิดไปเลยเราก็จะไม่ได้ยินเสียงถ้าเรากดปุ่มอะไรปุ๊บมันจะไม่มีเสียงเลยล็อกป้องกันเด็กจริงๆออปชันนี้ก็จะเหมือนเหมือนกับเจ้า Air Purifier ทู เอส ของผมนั่นแหละก็คือล็อกเด็กได้นะครับไม่สามารถที่จะปรับอะไรได้นะครับผมก็จะก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ สำหรับฟีเจอร์ของ Mi Fan ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะฟีเจอร์มันน้อยไปนิดนึงผมจำได้ว่าความเร็วของพัดลมเนี่ยถ้าเป็นรุ่น หนึ่ง เอ็กซ์ หรืออะไรอย่างเงี้ยมันสามารถปรับละเอียดได้เป็นร้อยระดับเลยคือพูดง่ายๆว่าตั้งแต่ศูนย์จนถึงหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยสามารถปรับระดับความแบบความถี่ได้ค่อนข้างถี่มากๆนะครับผมถามว่าด้วยราคาขนาดนี้ผมถือว่าโอเคแล้วก็เป็นตัวแรกแต่ถ้ามันมีตัวต่อไปอย่างเงี้ยผมอาจจะซื้อรุ่นที่มันแพงกว่าหรือถ้ามันมีรุ่นที่หน้ากว้างกว่านี้ผมก็อาจจะซื้อรุ่นที่หน้ากว้างกว่านี้นะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าผมเอามาใช้ในห้องเล็กๆเนี่ยไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะก็โอเคละเอ่อที่ว่ามันเป็นรุ่น หนึ่ง ซี หรืออะไรอย่างเงี้ยคือหน้าตาหรือว่าความเร็วพัดลมน่าจะปรับได้แค่ประมาณสามระดับแบบนี้แหละถูกแล้วก็โอเคไม่ได้ถือว่าไม่ได้ไม่ได้แย่แต่ใจผมคิดว่าถ้าสมมุติมันปรับระดับได้ละเอียดกว่านี้ผมรู้สึกว่ามันจะได้แรงลมที่เหมาะสมกับเรามากกว่านะครับผมแล้วก็เออจริงๆแล้วเนี่ยถ้าที่ผมเห็นมันจะมีโหมดธรรมชาติหรือว่าโหมดอะไรอย่างงี้ด้วยคือมันจะมีการเร่งระดับพัดลมคือมันจะแบบว่ารอบของพัดลมอะสูงและต่ำสูงและต่ำไปเรื่อยๆคือมันทำให้เป็นลมเหมือนลมธรรมชาติอะไรเงี้ยมันจะมีแต่ว่าสำหรับเจ้าตัว หนึ่ง ซี เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่เห็นนะผมไม่เห็นฟีเจอร์นี้นะก็ก็ถือซะว่ารุ่น หนึ่ง ซี มันอาจจะไม่มีหรือว่าผมหาไม่เจอยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับเสียงตอนแรกที่ผมบอกไปนะครับว่าผมเปิดเบอร์หนึ่งแล้วเสียงมันดังแบบสั่นๆอะไรแปลกๆตอนเนี้ยตอนนี้มันก็หายแล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยผมหมุนตรงเนี้ยไม่ค่อยแน่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ยมันผมรู้สึกว่ามันยังให้แบบ กุ๊กกักกุ๊กกักคือมันยังมีหลวมๆนิดหน่อยแต่ว่าตอนนี้ผมหมุนให้มันแน่นๆแล้วเออพอเราเปิดปุ๊บมันก็ไม่มีเสียงแล้วก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคตอนแรกผมตกใจนะว่าตัวพัดลมมีปัญหาหรือเปล่าสรุปไม่มีนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะสำหรับระดับเสียงถือว่าเป็นเสียงที่เราไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่เพราะว่าด้วยใบมันค่อนข้างจะเยอะมันไม่เหมือนพัดลมทั่วๆไปที่มีสามใบสี่ใบอะไรอย่างเงี้ย แต่ถือว่าโอเคนะเบอร์หนึ่งก็ถือว่าเงียบอยู่นะครับผมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสอาจจะซื้อรุ่นที่มันแพงกว่านี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่หลังนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่เป็นกังวลนะครับสำหรับใครที่แบบเอ้ยพัดลมมันไม่ได้ทำงานแล้วเราหมุนเองได้ไหมหมุนได้นะคือปกติถ้าเป็นพัดลมทั่วๆไปมันจะดังแก๊ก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 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็นลานแบบนั้นแต่ทีนี้ผมแนะนำว่าให้ผลักมันเบาๆนิดนึงคือบางทีแบบต้องรอลานมันทำงานนิดนึงไม่ใช่ว่าหักมันปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยผมก็กลัวว่ามันจะหักเหมือนกันนะก็ค่อยๆทำกับมันละกันก็ประมาณนี้ถ้าใครที่อยากใช้อุปกรณ์ smart home เนี่ยอย่างผมมี Google Home เนี่ยผมสามารถสั่งเจ้าพัดลมให้ทำงานได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองสั่งให้ดูนะโอเค Google เปิดพัดลม
โอเคกำลังเปิดมิแฟน
ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่มี Google Home หรือว่าอะไรเงี้ยเราก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เหมือนกันนะแล้วก็ Google Assistant ก็ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองสั่งคำสั่งเป็นภาษาไทยก่อนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมยังไม่ได้ลองเรื่องคำสั่งหลายๆอย่างแต่ว่าคำสั่งที่ใช้เปิดปิดอะสามารถใช้ได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษแต่ว่า แต่ว่าคำสั่งที่เป็นการเร่งสปีดพัดลมเนี่ยผมลองใช้เป็นภาษาอังกฤษแล้วมันใช้ได้แต่ว่าภาษาไทยมันยังไม่เข้าใจนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะลองสั่งดูนะครับโอเค Google เปิดพัดลม
โอเคกำลังเปิดมิแฟน
ก็มันก็จะบอกว่ากำลังเปิดมีแฟนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองสั่งเป็นภาษาอังกฤษว่าเซตพัดลมเป็นเบอร์สามนะครับโอเค Google Set fan speed to level three
Sure, setting M I fan speed to speed three.
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งเบอร์สามเดี๋ยวผมจะลองสั่งคำสั่งเป็นเปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งดูนะครับ โอเค Google Set fan speed to level one
Okay, setting M I fan speed to speed one.
ก็ประมาณนี้นะแต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยผมลองสั่งดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่เข้าใจนะครับผมก็สำหรับ Google Home ก็ประมาณนี้นะครับโอเค Google ปิดพัดลม
โอเคกำลังปิดมิแฟน
โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้า Smart Device นะครับผมที่มันอาจจะไม่ค่อยฉลาดสักเท่าไหร่แต่ก็โอเคแหละผมว่ามันก็สั่งงานได้จริงๆแล้วเนี่ยผมใช้ Google Home เนี่ยทางบ้านผมใช้เป็นภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่อยู่แล้วนะไม่ได้ใช้เป็นภาษาไทยสักเท่าไหร่เพราะว่าผมรู้สึกว่าภาษาไทยกับบางอุปกรณ์มันอาจจะยังไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะครับผมใครที่สนใจซื้อนะครับผมก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับผม เก้าจุดเก้า หรือว่า เก้า เดือนเก้าเนี่ยของ Shopee เนี่ยลดราคากระหน่ำเลย แล้วก็ ร้านไทยซูเปอร์โฟนเนี่ยหรือว่าร้านที่ผมซื้อเนี่ยก็เท่าที่ดูมาจะมีโปรโมชั่นพวกนี้ด้วยนะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับผมสำหรับราคาพัดลม Xiaomi ซี หนึ่ง ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นช่วง เก้าจุดเก้า เนี่ยราคาอาจจะลดกว่านี้ยังไงก็ตามซื้อกันได้นะครับผมที่ร้านไทยซูเปอร์โฟนนะที่ผมซื้อมาผมซื้อมาจากร้านไทยซูเปอร์โฟนถือว่าส่งค่อนข้างเร็วแล้วก็ตัวเครื่องไม่มีปัญหาด้วยนะครับยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
When the telephone connection between these two terminals is made, the newest form of electronic journalism lights up Mister Halloran's.